สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับธรรมะใจเบา พื้นที่พักใจ ที่จะทำให้ธรรมะเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้วิธีที่จะใช้ธรรมะดับความกังวล ด้วยการปล่อยอดีต และไม่เร่งอนาคต ซึ่งช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ที่เกิดจากความคิดของเราเอง แต่วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงความทุกข์อีกรูปแบบหนึ่งครับ เป็นความทุกข์ที่ไม่ได้เกิดจากความคิดของเราเพียงลำพัง แต่เกิดจากปฏิสัมพันธ์ที่เรามีกับผู้คนรอบข้าง มันคือความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น เมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับคำพูด สายตา หรือการกระทำของคนอื่น ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนถูกทิ่มแทง ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในวันที่คนอื่นไม่เข้าใจเรา วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีที่จะเป็นหมอรักษาใจให้กับตัวเอง ในตอนใหม่ที่มีชื่อว่า รักษาใจในวันที่คนไม่เข้าใจเราทำอย่างไรเมื่อใจต้องคำคน โดยเราจะอาศัยแสงสว่างแห่งปัญญาจากคำสอนของพระอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา พระไพศาลวิสาโล และในบทแรกนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีรักษา เราต้องเริ่มต้นจากการวินิจฉัยบาดแผล ให้เข้าใจถึงต้นตอของมันกันก่อน ในหัวข้อที่ว่า กระจกเงาที่ร้าวรานทำไมคำพูดคนอื่นถึงทิ่มแทงใจเรา ผมอยากจะชวนทุกท่านลองนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ลักษณะนี้ดูนะครับ อาจจะเป็นวันที่เราตั้งใจทำมื้อพิเศษให้ครอบครัว แต่กลับมีคนพูดขึ้นมาว่า รสชาติมันแปลกๆนะ อาจจะเป็นในที่ประชุมที่เราเพิ่งนำเสนอไอเดียใหม่ๆไป แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งพูดสวนขึ้นมาว่า ผมว่ามันไม่น่าจะ work หรืออาจจะเป็นวันที่เราโพสต์รูปภาพความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ของเราลงในโซเชียลมีเดีย แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงเหน็บแนม วินาทีที่เราได้ยินคำพูดเหล่านั้น มันมีความรู้สึกเจ็บจี๊ดเกิดขึ้นในใจใช่ไหมครับ บางครั้งก็รู้สึกน้อยใจ บางครั้งก็รู้สึกโกรธ บางครั้งก็รู้สึกเสียความมั่นใจไปเลยทีเดียว ทั้งๆที่มันก็แค่เป็นคำพูดไม่กี่ประโยค เป็นแค่ลมปากที่พัดผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่ทำไมมันถึงมีอานุภาพทิ่มแทงและสร้างบาดแผลลึกให้กับหัวใจของเราได้มากขนาดนั้น พระไพศาลวิสาโล ท่านเป็นพระอาจารย์ที่เชี่ยวชาญอย่างยิ่งในการวิเคราะห์กลไกทางจิตใจครับ ท่านชี้ให้เราเห็นว่า ต้นตอที่แท้จริงของความเจ็บปวด ไม่ได้อยู่ที่ลูกศรคือคำพูดของคนอื่น แต่อยู่ที่บาดแผลเดิมที่เรามีอยู่ในใจของเราเองต่างหาก เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ ลองจินตนาการตามนะครับว่า ใจของเราทุกคนนั้น มีกระจกเงาบานหนึ่งตั้งอยู่ กระจกเงาบานนี้มีชื่อว่า คุณค่าในตัวเอง หรือ self worth โดยธรรมชาติแล้ว มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมครับ ตั้งแต่เด็กจนโต เราเรียนรู้ที่จะมองเงาสะท้อนในกระจกของคนอื่น เพื่อที่จะทำความเข้าใจว่า ตัวเราเป็นใคร และมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหน ตอนเป็นเด็ก เรามองเงาสะท้อนในกระจกของพ่อแม่ ถ้าพ่อแม่ยิ้มให้ ชื่นชม เงาของเราในกระจกก็จะดูสวยงาม เราก็จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่รักและมีคุณค่า พอโตขึ้นมา เราก็เริ่มมองเงาสะท้อนในกระจกของเพื่อน ของครู และของสังคม ปัญหาคือ เมื่อเราเติบโตขึ้น โดยเฉพาะในวัย 40 ถึง 60 หลายครั้งเรายังคงเผลอใช้ชีวิตโดยอาศัยกระจกเงาของคนอื่นเป็นหลักอยู่ เรายังคงต้องการเงาสะท้อนที่ดีจากสายตาของเจ้านาย ของเพื่อนร่วมงาน ของคู่ชีวิต หรือแม้แต่ของคนแปลกหน้าในโลกออนไลน์ เพื่อมายืนยันว่า ฉันยังดีพอ ฉันยังมีคุณค่า หัวใจของเราจึงเปรียบเสมือนกระจกเงาที่ตั้งอยู่กลางแจ้ง ที่พร้อมจะสะท้อนทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นลม เป็นฝน หรือเป็นก้อนกรวดที่ปลิวมาคำพูดของคนอื่น จึงเปรียบเสมือนก้อนกรวดที่ถูกโยนเข้ามายังกระจกในใจของเรา ถ้ากระจกในใจของเรามันแข็งแรง มั่นคง และใสสะอาดจากภายใน ต่อให้มีก้อนกรวดโยนเข้ามา มันอาจจะแค่กระทบ แล้วก็ตกลงไป ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไร แต่ถ้ากระจกในใจของเรา มันร้าวรานอยู่แล้ว ถ้าลึกๆข้างใน เราเองก็ยังไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง เรามีความรู้สึกไม่ดีพอซ่อนอยู่เป็นทุนเดิม เมื่อมีก้อนกรวดแห่งการวิจารณ์โยนเข้ามา แม้จะเป็นเพียงก้อนเล็กๆ มันก็จะกระทบเข้ากับรอยร้าวเดิมที่เรามีอยู่พอดี มันจะทำให้รอยร้าวเล็กๆ นั้น แตกปริออกเป็นวงกว้าง และสร้างความเจ็บปวดให้กับเราได้มากมหาศาล เรามาลองวิเคราะห์รอยร้าวที่มักจะมีอยู่ในกระจกใจของพวกเรากันนะครับ รอยร้าวแรก คือความกลัวการไม่เป็นที่ยอมรับ นี่คือรอยร้าวพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ครับ เราทุกคนอยากเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม อยากเป็นที่รัก อยากได้รับการยอมรับ ดังนั้น เมื่อมีใครสักคนมาวิจารณ์หรือไม่เห็นด้วยกับเรา ก้อนกรวดของเขาจึงไปสะกิดรอยร้าวนี้ทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังจะถูกขับไล่ออกจากฝูง ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจึงรุนแรง รอยร้าวที่ 2 คือความยึดมั่นในภาพลักษณ์ หรืออัตตา ในวัยนี้เราได้สร้างตัวตนหรือภาพลักษณ์ของเราขึ้นมาอย่างแข็งแรง ฉันคือหัวหน้าที่เก่ง ฉันคือแม่ที่ดี ฉันคือคนที่ใครๆก็ชื่นชม ภาพลักษณ์เหล่านี้ก็เหมือนกับฟิล์มสวยงามที่เราติดไว้บนกระจก เมื่อมีคำพูดของใครมายืนยันภาพลักษณ์นี้ เราก็จะรู้สึกดี แต่เมื่อไรก็ตามที่มีคำพูดมาขัดแย้งกับภาพลักษณ์นี้ มันก็เหมือนกับการที่เขากำลังพยายามจะลอกฟิล์มของเราออก เราจึงรู้สึกเหมือนถูกคุกคาม และต้องปกป้องตัวตนของเราอย่างเต็มที่ และรอยร้าวที่ 3 คือความไม่มั่นคงจากภายใน นี่คือรอยร้าวที่ลึกที่สุดครับ คือการที่ลึกๆแล้ว เราเองก็ยังไม่แน่ใจในคุณค่าของตัวเอง เรายังไม่สามารถสร้างความสุขหรือความพึงพอใจได้จากภายใน เราจึงต้องคอยพึ่งพิงคำชื่นชม การกดไลค์หรือการยอมรับจากภายนอก เพื่อมาเติมเต็มความว่างเปล่าข้างใน ดังนั้น เมื่อแหล่งพลังงานจากภายนอกเหล่านี้ขาดหายไป หรือเปลี่ยนจากคำชมเป็นคำตำหนิ เราจึงรู้สึกเหมือนกำลังจะล้มลง เพราะเราไม่มีขาตั้งที่แข็งแรงเป็นของตัวเอง เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้แล้ว เราจะเห็นว่าการที่เราจะวิ่งไล่ตามปัดเป่า หรือทำลายก้อนกรวดทุกก้อนที่ถูกโยนเข้ามา เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และน่าเหนื่อยหน่ายอย่างยิ่ง ทางออกที่ยั่งยืนและแท้จริงจึงไม่ใช่การไปจัดการกับคนอื่น แต่คือการหันกลับมาซ่อมแซมและเสริมความแข็งแรงให้กับกระจกเงาในใจของเราเอง ถึงตรงนี้ เราคงพอจะเห็นภาพแล้วนะครับว่า บาดแผลที่เกิดจากคำพลนั้น แท้จริงแล้วมีต้นตอมาจากกระจกเงาที่ร้าวรานในใจของเรานี่เอง เมื่อเราวินิจฉัยบาดแผลได้แล้วคำถามต่อไปที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะซ่อมแซมกระจกบานนี้ได้อย่างไร มีวิธีการฝึกฝนจิตใจแบบไหน ที่จะช่วยให้เราสามารถสร้างที่พึ่ง Inner Soul ที่มั่นคงจนไม่จำเป็นต้องโหยหาเงาสะท้อน จากกระจกของคนอื่นอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่เราจะมาค้นหาคำตอบกันในบทต่อไปครับ ซึ่งเราจะไปเจาะลึกถึงหัวใจในคำสอนของพระไพศาลวิสาโล ที่จะนำทางให้เราได้พบกับบ้านที่แท้จริงของใจ ซึ่งเป็นที่หลบภัยที่ปลอดภัยที่สุด ไม่ว่าพายุจากคำพลภายนอกจะโหมกระหน่ำรุนแรงเพียงใดก็ตาม
ในบทแรกเราได้ร่วมกันสำรวจกระจกเงาที่ร้าวรานในใจของเรา และได้เห็นแล้วว่า ความเจ็บปวดที่เกิดจากคำพูดของคนอื่นนั้น แท้จริงแล้วไม่ได้มาจากก้อนกรวดที่เขาโยนมา แต่มาจากรอยร้าว คือความไม่มั่นคงภายใน และการที่เราเผลอไปพึ่งพิงเงาสะท้อนจากสายตาของคนอื่น เพื่อยืนยันคุณค่าของตัวเราเอง เมื่อเราเห็นแล้วว่า การวิ่งไล่ตามแก้ไขเงาสะท้อนจากกระจกของคนอื่นนั้น เป็นสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุดและน่าเหนื่อยหน่าย ก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดครับ เราจะซ่อมแซมกระจกในใจของเราได้อย่างไร มีที่หลบภัยแห่งไหน ที่จะปลอดภัยจากพายุก้อนกรวดเหล่านี้ได้อย่างแท้จริง ในบทที่2นี้ เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างที่หลบภัย โดยเราจะไปเจาะลึกถึงหัวใจในคำสอนของพระไพศาลวิสาโล พระอาจารย์ผู้เน้นย้ำในความสำคัญของการกลับมาพึ่งตนเอง ในหัวข้อที่ว่า บ้านที่แท้จริงของใจ สร้างที่พึ่งภายใน ตามรอยพระไพศาลวิสาโล พระไพศาลวิสาโล ท่านสอนเสมอว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่สามารถหยิบยืมมาจากใครได้ มันต้องสร้างขึ้นจากข้างใน คนส่วนใหญ่ในโลกมักจะพยายามสร้างบ้านจากปัจจัยภายนอก เราคิดว่าถ้าเรามีบ้านหลังใหญ่ มีรถยนต์ราคาแพง มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูง หรือมีคนรักใคร่ชื่นชมมากๆ เราก็จะรู้สึกปลอดภัยและมั่นคง บ้านที่สร้างจากปัจจัยภายนอกเหล่านี้ แม้จะดูสวยงาม แต่แท้จริงแล้วมันเปราะบางอย่างยิ่งครับ เพราะมันตั้งอยู่บนดินที่ไม่ใช่ของเรา มันสามารถพังทลายลงได้ทุกเมื่อ เมื่อเศรษฐกิจไม่ดี เมื่อสุขภาพทรุดโทรม หรือเมื่อใจคนเปลี่ยนไป แต่พระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ทั้งหลาย รวมถึงพระไพศาล ท่านสอนให้เราสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งครับ เป็นบ้านที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจ บ้านหลังนี้มีชื่อว่าที่พึ่งภายใน หรือที่ในทางธรรมเรียกว่าการมีสรณะอยู่ที่ใจตนเอง การสร้างบ้านหลังนี้ก็คือการซ่อมแซมและเสริมความแข็งแรงให้กับกระจกเงาในใจของเรานั่นเองครับ คือการเปลี่ยนจากกระจกที่ตั้งอยู่กลางแจ้ง ให้กลายเป็นกระจกที่ถูกประดิษฐานอย่างมั่นคง อยู่ภายในบ้านที่แข็งแรง แล้วเราจะสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาได้อย่างไร บ้านหลังนี้มีเสาหลักอยู่2ต้นครับ เสาต้นที่1สติ ผู้เฝ้ายามประจำบ้าน สติหรือความรู้ตัวคือเสาเอกที่ขาดไม่ได้เลยครับ สติทำหน้าที่เหมือนยามเฝ้าประตูบ้าน คอยรู้ทันแขก หรือความคิดต่างๆ ที่จะเข้ามาในบ้านของเรา ในบริบทของเรื่องนี้ ทันทีที่เราได้ยินคำวิจารณ์ หรือเห็นสายตาที่ไม่เป็นมิตร ความคิดปรุงแต่งมันจะทำงานทันที เขาไม่ชอบเราแน่ ๆ เรามันแย่จริง ๆ ถ้าเราไม่มียามเฝ้าประตู ความคิดเหล่านี้ก็จะบุกเข้ามาในบ้านของเราได้อย่างอิสระ เข้ามาวิ่งพล่านทำลายข้าวของ และปั่นป่วนให้ใจของเราขุ่นมัว แต่ถ้าเรามีสติ ทันทีที่ความคิดเหล่านี้กำลังจะก้าวเท้าเข้ามา ยามของเราก็จะร้องทักขึ้นมาก่อนว่า อ๋อ นี่คือความคิดน้อยใจ อ๋อ นี่คือความคิดโกรธ การรู้ทันเช่นนี้ คือการไม่ให้ใจไหลตามคำคน ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่พระไพศาลท่านเน้นย้ำอยู่เสมอ การที่ใจของเราไหลออกไป ก็คือการที่เราเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ แล้ววิ่งตามแขกที่ไม่ได้รับเชิญออกไปนอกบ้าน ปล่อยให้บ้านร้างและว่างเปล่า การฝึกดึงใจกลับมาอยู่บ้าน ก็คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ กลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมาอยู่กับความรู้สึกทางกาย เมื่อเรากลับมาอยู่บ้าน เราจะเห็นความคิดเหล่านั้นเป็นเพียงแขกจรที่ผ่านมา แล้วก็ผ่านไป เราไม่จำเป็นต้องเชื้อเชิญมันเข้ามา และเราก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามมันออกไป นี่คือเสาต้นแรกที่สร้างความมั่นคง และเสาต้นที่สองปัญญา สถาปนิกผู้ออกแบบบ้าน เมื่อเรามีสติเป็นยามเฝ้าประตูที่แข็งแรงแล้ว เราก็ต้องมีปัญญาเป็นเหมือนสถาปนิกที่จะคอยออกแบบและตกแต่งภายในบ้านของเราให้สวยงามและน่าอยู่ ปัญญาในที่นี้คือความเข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริง คือการที่เราหมั่นเตือนตัวเองถึงหลักธรรมที่สำคัญ ปัญญาข้อแรกคือโลกธรรมแปด คือการเข้าใจว่าโลกนี้มันก็เป็นเช่นนี้เอง มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มีลาภก็ต้องเสื่อมลาภ มียศก็ต้องเสื่อมยศ และที่สำคัญมีสรรเสริญก็ต้องมีนินทาเป็นของคู่กัน ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะได้รับแต่คำชื่นชมเพียงอย่างเดียว แม้แต่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุดก็ยังทรงถูกนินทา เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ ใจของเราจะปล่อยวางได้ง่ายขึ้น เราจะไม่คาดหวังลมๆแล้งๆว่าทุกคนจะต้องรักและชื่นชมเรา ปัญญาข้อที่สองคือทุกคนคือกระจกเงาของเรา คือการฝึกมองคำวิจารณ์ให้กลายเป็นของขวัญที่ช่วยให้เราได้เห็นตัวเองชัดขึ้น พระไพศาลท่านสอนว่าให้เราลองพิจารณาคำวิจารณ์นั้นด้วยใจที่เป็นกลาง สิ่งเขาพูดมีส่วนจริงอยู่บ้างไหม ถ้ามีเราก็ขอบคุณเขาในใจ แล้วนำมาปรับปรุงพัฒนาตนเอง แต่ถ้าสิ่งที่เขาพูดนั้นไม่เป็นความจริงเลย มันก็เป็นเพียงลมปากของเขาเอง ซึ่งสะท้อนถึงปัญหาในใจของเขาเอง ไม่ใช่ปัญหาของเรา เมื่อเรามองเช่นนี้ได้คำวิจารณ์ก็จะไม่สามารถทำร้ายเราได้อีกต่อไป และปัญญาข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คือการเห็นคุณค่าในตนเองจากข้างใน นี่คือการตกแต่งห้องพระในบ้านของเราครับ คือการที่เรามันกลับมาพิจารณาถึงคุณงามความดีที่เราได้ทำ ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม การที่เรามีเมตตาต่อผู้อื่น การที่เราทำหน้าที่ของตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ การที่เราพยายามพัฒนาตนเองอยู่เสมอ คุณค่าที่แท้จริงของเรา มันอยู่ที่การกระทำเหล่านี้ครับ ไม่ได้อยู่ที่คำพูดของใคร เมื่อเราหมั่นกลับมาพิจารณาและชื่นชมในความดีของตัวเองบ่อยๆ กระจกเงาในใจของเราก็จะเริ่มส่องสว่างและใสสะอาดขึ้นมาจากข้างใน เราจะอิ่มเต็มและพึงพอใจในตนเอง โดยไม่จำเป็นต้องโหยหาเงาสะท้อนจากกระจกของคนอื่นอีกต่อไป เมื่อบ้านของเรามีทั้งเสาแห่งสติที่แข็งแรง และถูกตกแต่งด้วยเครื่องเรือนแห่งปัญญาที่งามแล้ว บ้านหลังนี้ก็จะกลายเป็นที่พึ่งภายในที่มั่นคงและปลอดภัยอย่างแท้จริง นี่คือที่หลบภัยที่จะปกป้องเราจากพายุคำคน คือเกราะป้องกันที่จะทำให้เรามีหัวใจที่องอาจและไม่หวั่นไหว ถึงตรงนี้เราได้พิมพ์เขียวและวัสดุในการสร้างบ้านที่แท้จริงของใจมาไว้ในมือแล้ว แต่คำถามสำคัญในบทต่อไปก็คือ แล้วเราจะนำพิมพ์เขียวนี้มาลงมือก่อสร้างในชีวิตจริงได้อย่างไร เมื่อเราถูกวิจารณ์ซึ่งซึ่งหน้า หรือเมื่อคนในครอบครัวไม่เข้าใจ เราจะมีขั้นตอนในการดึงใจกลับเข้าบ้าน และใช้ปัญญาพิจารณาได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันในบทสุดท้ายครับ ซึ่งเราจะมาพูดถึงชุดปฐมพยาบาลทางใจ ที่จะเปลี่ยนหลักการทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นทักษะที่เราสามารถนำไปใช้รักษาใจของเราได้ทันทีที่เกิดบาดแผล
และแล้วก็มาถึงบทสุดท้ายของธรรมะใจเบาในตอนนี้นะครับ ในสองบทที่ผ่านมา เราได้ร่วมกันวินิจฉัยบาดแผลที่เกิดจากธรรมคน ซึ่งมีต้นตอมาจากกระจกเงาที่ร้าวรานในใจของเรา และเราได้รับมอบพิมพ์เขียวในการสร้างบ้านที่แท้จริงของใจ ตามรอยพระไพศาลวิสาโล ซึ่งเป็นที่พึ่งภายในอันมั่นคง ที่มีสติเป็นผู้เฝ้ายาม และมีปัญญาเป็นสถาปนิก ถึงตรงนี้เรามีทั้งความเข้าใจและหลักการอยู่ในมือแล้วครับ แต่การมีแบบแปลนบ้านที่สวยงาม กับการลงมือก่อสร้างและซ่อมแซมบ้านในสถานการณ์จริง อาจจะเป็นคนละเรื่องกัน ในบทสุดท้ายนี้ เราจึงจะมาเรียนรู้วิธีการลงมือก่อสร้างและซ่อมแซม คือการแปลงหลักการที่เราได้เรียนรู้ให้กลายเป็นเครื่องมือที่นำไปใช้ได้จริง ในหัวข้อที่ว่า จากความเข้าใจสู่การรักษาใจในชีวิตจริง ผมจะขอเรียกเครื่องมือชุดนี้ว่า ชุดปฐมพยาบาลทางใจครับ เป็นชุดเครื่องมือที่เราสามารถหยิบขึ้นมาใช้ได้ทันที เมื่อหัวใจของเราเกิดบาดแผลจากก้อนกรวดคือคำพูดของคนอื่น เรามาลองดูสถานการณ์จริงที่เปรียบเสมือนอุบัติเหตุทางใจที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆ แล้วมาดูกันครับว่าเราจะใช้ชุดปฐมพยาบาลนี้รักษาแผลของเราได้อย่างไร สถานการณ์แรก เมื่อถูกวิจารณ์ซึ่งหน้าในที่ทำงาน สมมุติว่าคุณกำลังนำเสนอผลงานอยู่ในที่ประชุม แล้วมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งพูดวิจารณ์งานของคุณอย่างตรงไปตรงมา และอาจจะค่อนข้างรุนแรงต่อหน้าทุกคน วินาทีนั้นก้อนกรวดแห่งคำวิจารณ์มันพุ่งเข้ามาปะทะกระจกในใจของคุณอย่างจัง คุณรู้สึกหน้าชา รู้สึกเสียหน้า และอาจจะรู้สึกโกรธขึ้นมาทันที ณ จุดนี้คือเวลาที่เราต้องรีบเปิดชุดปฐมพยาบาลออกมาใช้ครับ อุปกรณ์ชิ้นที่ 1 สำลีแห่งสติ นี่คือสิ่งแรกที่ต้องทำครับ คือการใช้สติหยุดเลือดที่กำลังไหล ก่อนที่จะเผลอพูดตอบโต้ด้วยอารมณ์ หรือแสดงสีหน้าไม่พอใจออกไป ให้เราหยุดก่อน แล้วรีบนำใจกลับบ้าน กลับมารู้สึกถึงลมหายใจเข้า ลมหายใจออกสัก 2-3 ครั้ง สัมผัสความรู้สึกที่เท้าเหยียดพื้น การทำเช่นนี้คือการใช้สำลีแห่งสติ ซับอารมณ์ที่กำลังพลุ่งพล่าน และดึงเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน ไม่ให้ใจไหลไปตามคำพูดของเขาไป อุปกรณ์ชิ้นที่ 2 แอลกอฮอล์แห่งปัญญา เมื่อใจเริ่มนิ่งลงเล็กน้อย ให้ใช้ปัญญาล้างแผล คือการพิจารณาคำวิจารณ์นั้นด้วยใจที่เป็นกลาง โดยแยกมันออกจากอารมณ์ของเรา ลองถามตัวเองในใจว่า ในคำพูดที่แหลมคมของเขา มีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ซ่อนอยู่บ้างไหม มีมุมมองไหนในงานของเราที่เราอาจจะมองข้ามไปจริงๆ การฝึกมองหาประโยชน์จากคำวิจารณ์ แม้มันจะมาในรูปแบบที่ไม่น่าฟัง ก็คือการใช้ปัญญาเปลี่ยนยาพิษให้เป็นยาดี แต่ถ้าพิจารณาดูแล้วพบว่ามันเป็นเพียงคำพูดที่เกิดจากอคติของเขา เราก็รับรู้แล้วก็วางมันลง โดยไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ เพราะมันไม่ใช่ปัญหาของเรา และสุดท้ายปิดแผลด้วยพลาสเตอร์แห่งการปล่อยวาง ไม่ว่าคำวิจารณ์นั้นจะเป็นประโยชน์หรือไม่ก็ตาม ให้ปิดแผลด้วยพลาสเตอร์แห่งการปล่อยวาง คือการเตือนตัวเองถึงความจริงของโลกธรรม8ว่ามีสรรเสริญก็ต้องมีนินทาเป็นเรื่องธรรมดา เราไม่สามารถทำให้ทุกคนบนโลกพอใจในสิ่งที่เราทำได้ เมื่อเราเข้าใจและยอมรับความจริงข้อนี้ เราก็จะสามารถปล่อยคำพูดเหล่านั้นไปได้ โดยไม่เก็บมันเป็นหนามทิ่มแทงใจเราต่อไป สถานการณ์ที่2เมื่อคนในครอบครัวไม่เข้าใจ นี่คือบาดแผลที่เจ็บปวดเป็นพิเศษ เพราะมันมาจากคนที่เรารัก สมมุติว่าคุณตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในชีวิต แต่คนในครอบครัวกลับไม่เห็นด้วย และอาจจะพูดในทำนองว่าทำไมถึงคิดแบบนี้ มันไม่ดีหรอก ความรู้สึกน้อยใจ เสียใจ มันกัดกินหัวใจ ทำไมคนที่น่าจะเข้าใจเราที่สุด ถึงกลับไม่เข้าใจเราเลย ในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนเช่นนี้ ชุดปฐมพยาบาลของเราจะต้องเพิ่มความอ่อนโยนเข้าไปครับ เริ่มต้นด้วยสำลีแห่งสติเช่นเคย หยุด กลับมาอยู่กับลมหายใจ รับรู้ถึงความรู้สึกเสียใจที่เกิดขึ้น ไม่ต้องรีบปฏิเสธมัน แค่อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึก จากนั้นใช้น้ำเกลือแห่งเมตตาล้างแผล คือการใช้เมตตาทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่น เมตตาต่อตนเองด้วยการบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรนะที่จะรู้สึกเสียใจ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางของเราเอง และในขณะเดียวกันก็พยายามเมตตาต่อเขา ด้วยการทำความเข้าใจว่าที่เขาพูดเช่นนั้น ก็เพราะเขารักและเป็นห่วงเราในมุมมองของเขา และสุดท้ายปิดแผลด้วยผ้าพันแผลแห่งการสื่อสาร เมื่อใจของเราสงบและเต็มไปด้วยความเมตตาแล้ว เราจะสามารถกลับไปสื่อสารกับเขาด้วยท่าทีที่แตกต่างไป แทนที่จะเป็นการโต้เถียงเพื่อเอาชนะ มันจะกลายเป็นการพูดคุยเพื่อสร้างความเข้าใจ เราอาจจะพูดว่า หนูหรือผมเข้าใจในความห่วงใยของพ่อหรือแม่นะครับ แต่หนูหรือผมได้คิดเรื่องนี้มาดีแล้ว และอยากจะขอโอกาสได้ลองทำดู การสื่อสารที่เริ่มต้นจากใจที่สงบและเมตตา แม้อาจจะยังไม่สามารถเปลี่ยนใจเขาได้ในทันที แต่มันจะไม่สร้างบาดแผลใหม่ๆ ให้กับความสัมพันธ์อย่างแน่นอน และสถานการณ์สุดท้าย เมื่อเจอความคิดเห็นลบๆในโซเชียลมีเดีย นี่คืออุบัติเหตุหมู่ที่เกิดขึ้นได้ทุกวันครับ เราโพสต์อะไรบางอย่างไปด้วยเจตนาดี แล้วก็มีคนแปลกหน้าเข้ามาคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย หรือตัดสินเราในแง่ลบ ในกรณีนี้ชุดปฐมพยาบาลที่ได้ผลที่สุดคือการปล่อยวางสถานเดียวครับ พระไพศาลท่านเปรียบเทียบว่า ความคิดเห็นลบๆจากคนที่เราไม่รู้จัก และเขาเองก็ไม่ได้รู้จักเราดีพอ มันมีน้ำหนักพอที่เราจะเก็บมาใส่ใจจริง ๆ หรือ
แล้วก็ปล่อยผ่าน อาจจะด้วยการซ่อนคอมเมนต์นั้น หรือแค่เลื่อนผ่านไป ไม่ต้องเข้าไปโต้ตอบ ไม่ต้องเก็บเอาพลังงานลบๆเหล่านั้นมาเป็นขยะในใจของเราเอง การรักษาใจจึงไม่ใช่การทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อน หรือการเพิกเฉยต่อทุกสิ่ง แต่มันคือศิลปะแห่งการเลือกครับ คือการใช้สติและปัญญาในการเลือกว่าเราจะรับอะไรเข้ามาในใจ และเราจะปล่อยอะไรให้ผ่านไป เมื่อเราฝึกใช้ชุดปฐมพยาบาลนี้บ่อยๆ พระไพศาลท่านบอกว่า กระจกเงาในใจของเราก็จะค่อยๆได้รับการซ่อมแซม รอยร้าวต่างๆจะค่อยๆสมานตัว และบ้านแห่งใจของเราก็จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันหนึ่ง เราจะพบว่า แม้จะมีก้อนกรวดถูกโยนเข้ามา มันก็ไม่สามารถสร้างรอยขีดข่วนให้กับหัวใจของเราได้อีกต่อไป ขอให้เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เป็นเหมือนชุดปฐมพยาบาลประจำใจ ที่จะช่วยให้ทุกท่านสามารถรักษาใจของตัวเองได้ในวันที่ต้องเผชิญกับคำคน และค้นพบว่าความสงบสุขที่แท้จริงนั้น คือ มีที่พึ่งอยู่ในหัวใจของเราเอง สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในธรรมะใจเบา ขอให้ธรรมะนำทางสู่หัวใจที่เบาสบาย สวัสดีครับ